ก็แอมทำไม
แอมแทนพี่สาย
อย่าเอ่ยชื่อกูดิกูนี่ละนาม กูไม่มีตัวตน
ไม่ไม่ มีครับ
มีเหรอ
ก็เห็นเห็นแม็กเอาลงไป CPN ตึกน้ำ CPN ตึกน้ำแม่งมีรูปพี่สายเป็นคนเป็นหัวเป็นตัวเลยครับ
จริงจริงเหรอ ไอ้เชี่ยกูตายแล้วบอกเขาไปด้วย กูไม่อยู่แล้วอ่ะดูข้อยี่สิบสามนะ จำไว้ดีนะทำข้อสอบพื้นฐานวิศวะเนี่ยเราจะรู้ทุกเรื่องไม่ได้ นั่นคือข้อแรกคือไม่มีใครรู้ทุกเรื่อง ดังนั้นการอ่านคำถามว่าเขาถามอะไรและพยายามหาให้ตรงกับที่เขาต้องการบางครั้งไม่ต้องพิจารณาทุกช้อย แต่เด็กบางคนเนี่ยหรือพวกแกบางคนเนี่ยแม่งชอบอวดรู้ จะรู้ให้หมดจะรู้ให้ได้ทุกช้อยและพยายามจะตีให้แตกทุกช้อยว่าไอ้เหี้ยนี่ถูกเหี้ยนี่ผิดมันเสียเวลาเข้าใจป่ะ
ครับ
โอเคนะงั้นเรามาดูในข้อยี่สิบสามนะครับ เขาถามว่าข้อใดไม่ถูก แปลว่าเขาหาข้อที่มันผิดนะ
ครับ
คืออ่านปั๊บข้อไหนตอแหลนะไม่ตรงกับความรู้ที่เรียนมาเนี่ย
ครับ
ก็กาข้อนั้นซะโอเคไหมเราก็ลองจะไล่ดูทีละข้อ ข้อที่หนึ่ง ดวงอาทิตย์ทำให้โลกร้อนเพราะเกิดจากการพาความร้อน คราวนี้เนี่ยต้องมาอธิบายนิดนึงไอ้เรื่องการถ่ายเทความร้อนนะเราต้องมีความรู้นิดนึงนะการถ่ายเทความร้อนเนี่ยจะมีอยู่สามลักษณะนะครับการถ่ายเท
การพา
นะการถ่ายเทความร้อน จะมีรูปแบบที่หนึ่งนะก็คือการนำความร้อน โอเคนะนำความร้อน ไหนบอกที่อันที่สองคือ
แผ่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแผ่ดิแผ่ไว้ทีหลัง
การการพา
พาก่อนเออการพาความร้อนนะมีนำความร้อนกับพาความร้อน ต่อไปก็อะไรสามก็คือเออใช่แผ่ความร้อนนะ แผ่ความร้อน โอเคคราวนี้ keyword สำคัญก็คือว่า นำพาแล้วก็อะไร
ค่ะ
แผ่ใช่ป่ะ หน้าที่เราก็คือว่าการนำเนี่ยนะการนำเนี่ยมันจะต้องใช้ตัวกลาง
กลาง
อ่าต้องใช้ตัวกลางแต่ตัวกลางนั้นนะครับจะต้องอยู่นิ่ง คือจะต้องไม่เคลื่อนที่
ครับ
โอเคนะ ต่อไปถ้าเกิดเป็นการพาการพาเนี่ยตัวกลางเหมือนกันเลยเหมือนการนำแหละแต่ว่าตัวกลางนี้จะเป็นการเคลื่อนอะไรด้วย
นั่นคือ
ใช่ตัวกลางจะเคลื่อนที่ โอเคนะ
ครับ
เชี่ยลำบากมากอัดกล้องตัวเดียวนะ ทำไมต้องซื้อกล้องยี่สิบตัว
อืมติดเลย
ไม่ไม่ใช้สองสองตัวอีกสิบแปดตัวถ่ายหนังเอ็ก
เอฟเฟกต์
พอ
ถ่ายหนังโป๊
ใครเป็นนางเอก
หนัง
เสนอตัวเสนอตัว
หนังหนัง อยากเป็นนางเอก
ไม่ไม่
เสนอตัว
ไม่ไม่ไม่
โอ้ยมึงไม่ได้ดูสภาพเลยเหรอ ไอ้เหี้ยลงบันไดพลาดมาสะดุดขากิ้งไง ลักษณะเดินไม่ได้เนี่ยต่อไปแผงสีความร้อนเนี่ยนะอันนี้คือไม่มีตัวกลาง
ครับ
ไม่มีตัวกลาง อ่ะขีดออกแล้วไม่มี <laughs> ถ้าตกใจเลยพี่นึกว่าเขียนผิดกูไม่ได้โง่คือไม่ต้องใช้ตัวกลางเลยนะการแผ่สีความร้อนคราวนี้ เมื่อเข้าใจตามนี้ปั๊บเนี่ยเราก็มาวิเคราะห์แต่ละข้อได้ละเอาข้อกอไก่ละที่ว่าเออข้อหนึ่งข้อหนึ่งแหมเรียกกอไก่บ้านนอกเลยกู ดวงอาทิตย์ทำให้โลกร้อนโดยการพาความร้อนใช่หรือไม่เรามาดูกันคือไอ้ดวงอาทิตย์เนี่ยนะ นี่ดวงอาทิตย์กูว่าตอนอนุบาลเลยและนี่ก็คือโลกถูกปะ
ไข่ดาว
ครับ
อ่า ไข่ดาวนมมึง <laughs> อุ๊ยขอโทษ
เล็กกว่านั้นอีก
เออ ดวงอาทิตย์ไปยังโลกใช่ปะ
ครับ
มันมีความร้อนมาได้เนี่ยนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นอาวะอะไร อาวะ อวกาศถูกไหม
อากาศ
อวกาศไม่มีอะไรเลยแต่เราซึ่งอยู่บนโลกเนี่ยเราร้อนปะเราร้อนก็แปลว่าความร้อนมาได้โดยไม่มีตัวกลาง
มี ร้อน
แสดงว่าลักษณะแบบนี้เป็นการนำความร้อนแบบอะไร
แผ่
แผ่ความร้อน
ผิดต่อข้อหนึ่งเลย
โอเคปะใช่ไหมแสดงว่า เขาบอกว่าพาขัดแย้งกับความรู้ที่มีคือต้องไปอะไรแผ่ตอบข้อหนึ่ง
แผ่ จบ
จบได้คำตอบเลย
ครับ
ถูกไหมแต่บางคนแม่งต้องไปอธิบายข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าเสียเวลาเปล่าถูกต้องไหมแต่เอาเถอะเพื่อเป็นประโยชน์ในการที่เรามาเรียนกันพี่สายก็จะอธิบายในข้อสองนะข้อสอง
ครับ ครับ
คนอยู่ข้างเตาเผารู้สึกร้อนเพราะการแผ่อันนี้ชัดเจน
ชัด
ถูกไหมฮะเตาเผา เพราะว่าเราอยู่ข้างเตาเผาเนี่ยอากาศมันนิ่งตัวกลาง คือเอางี้วาดภาพดีกว่าจะได้เห็นชัด ส่วนนี้คืออ่าเหี้ยโจทย์อะไรเนี่ยกระดาษกระดาษ
อืม
อ่ะ ส่วนนี้คือเตาเผาโง่ๆสี่เหลี่ยมใช่ไหมมึงยืนอยู่นี่
และเตาฉลาดครับ
อะไรนะ
เตาฉลาด
เตาฉลาดอะไรวะ
ก็พี่จะแบบเตาเตาสี่เหลี่ยมโง่ๆแล้วถ้าเตาสี่เหลี่ยมฉลาดฉลาด
อ๋อถ้าเตาฉลาดเหรอโอ้ยฝัดกวนตีน
นี่อากาศอากาศยิงทุกทุกคำถามเลย
ไอ้ <laughs> มึงไม่ต้องถามทุกอย่างก็ได้ กูรู้มีส่วนร่วม อันนี้คือเตาเผาเตาเผานะเตาเผาแล้วคนใช่ป่ะแล้วคราวนี้เนี่ยไอ้คนคนนี้มันก็จะรู้สึกร้อน
ครับ
เห็นไหมลมไม่มี ไม่มีตัวกลางระหว่างมันกับมันโล่งๆถูกไหมครับตรงนี้เป็นบรรยากาศโล่งๆความร้อนมาได้ก็คือการอะไรนั่นเอง
การแผ่
การแผ่รังสีความร้อน โอเคนะ
อ่ะ แต่ถ้าสมมติอย่างนี้เราจะคิดว่ามันมีลมไม่ได้อะ
อ๋อ คิดเยอะไปมึงคิดเยอะไปแล้ว
ถ้าต้องต้องให้เขาบอกมาว่ามีลมนะ
ใช่ใช่ต้องให้โจทย์บอกว่ามีลมพัด
ครับ
แล้วจึงเข้าใจว่าเป็นการพาความร้อน
ครับ
หรือว่าไอ้เหี้ยเนี่ยเสือกเอาแท่งเหล็กเนี่ยไปแหย่ในเตาแล้วเสือกร้อนมือขึ้นมาก็เป็นการนำความร้อน
โอ้ชิบหายเลย ครับ
ความร้อนมันก็เคลื่อนที่ผ่านทางไอ้แท่งเหล็กตัวนี้
งานเหล็ก
โอเคปะโอเคนะ จอดรถตากแดดแล้วร้อนมากเกิดภาวะเรือนกระจก ชัดเจน
ไม่ต้องไม่ต้องตัดไม่ต้อง
มีแดด
อ๋อไม่ใช่พระอาทิตย์เหรอ
เออพระอาทิตย์เหมือนกัน
กวนตีนนะ
มึงอย่ากวนตีนในกวนตีน
เขาก็บอกมีแดด
<laughs> อย่าหันตูดให้แดดนะ
ทำไมครับ
เสียตัวเลยนะบอกให้
เดี๋ยว
อ่านี่นี่คือกระจกรถนะส่วนนี้คือกระจกรถ แล้วก็นี่สวนเป็นพวงมาลัยโง่ๆก็ว่าได้แค่นี้ เวลา เวลาดวงอาทิตย์มันมาเนี่ยนะ มันส่งมาปุ๊บเนี่ยเขาเรียกเขาเรียกแสงจากดวงอาทิตย์นะเขาเรียกว่า แสงและนี่คือแลมด้านะความยาวคลื่นนะความยาวคลื่นสั้นจำไว้แสงที่มาจากดวงอาทิตย์เรียกว่าความยาวคลื่นสั้น
ครับ ครับ
แล้วพอมันผ่านสิ่งที่เป็นกระจกใช่ป่ะมันเข้าในรถเนี่ยมันจะกลายมันจะเปลี่ยนสภาพเป็นความยาวคลื่นยังไงรู้ไหม
ยาว
ยาวขึ้นยาวขึ้นแล้วพอมันไปกระทบกับไอ้พวกคอนโซลข้างในรถอ่ะ มันก็จะทำให้ส่วนนี้คือตัวตัวคอนโซลข้างในรถข้างในเนี่ยมันก็จะกรุ่นร้อนขึ้นมานึกไหม
ครับ
มันร้อนขึ้นมา คือพอมันเข้ามาปุ๊บแล้วมันกรุ่นร้อนปุ๊บเนี่ยมันก็กลายเป็นแลมด้าความยาวคลื่นยาวซึ่งเรียกว่าคลื่นความร้อน และไอ้เชี่ยเนี่ย มันเด้งกลับไม่ได้แล้วมันจะโดนบล็อกด้วยกระจกตัวนี้ เพราะกระจกเนี่ยจะยอมให้แลมด้าสั้นผ่านได้
ครับ
แต่ไม่ยอมให้แลมด้ายาวผ่านได้
เปิดกระจกนะครับ
อะไรนะ
เปิดกระจก
คนก็ขโมยของดิ เอาดิกวนตีนกวนตีนเปิดกระจก ไอ้เหี้ย
เปิดกระจกรับลมไม่ได้เหรอ
ถือรถไปเปิดกระจก
แต่ก็โดนขโมยเป๋าตังค์เหรอ
อ่ะงั้นสรุปสรุปจะได้เข้าใจง่ายคือว่า กระจกจะยอมให้แสงอาทิตย์ผ่านได้เพราะมันเป็นแลมด้าสั้น
สั้น
แต่พอมันไปเจอกับวัสดุในรถแล้วมันทำให้ร้อนขึ้นมันก็จะเปลี่ยนสภาพเป็นรังสีความร้อนเรียกว่าแลมด้ายาวถูกไหม
ครับ ครับ
คลื่นความยาวคลื่นยาวและมันไม่สามารถสะท้อนออกไปได้แล้ว
ออกไม่ได้
ก็เรียกว่าภาวะเรือนกระจก โอเคนะ แสงอาทิตย์มากกว่าหนึ่งรังสีเอ้ยมีรังสีมากกว่าหนึ่งชนิด
ครับ
ขอบอกตรง ความรู้กูไม่มีแต่กูตอบข้อหนึ่งไปแล้วถูกด้วยโอเคนะ
ครับ
งั้นข้อนี้ไม่ต้องวิเคราะห์ ถ้ามั่นใจว่าข้อหนึ่งมันไม่มันผิดแล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องสงสัยข้ออื่นเลยก็ได้
ครับ
โอเคนะงั้นโอเค พี่ก็ไม่อธิบายข้อห้าแล้วกันหวังว่าข้อห้าพวกเราน่าจะพอจะเทียบเคียงจากความรู้ที่สอนไปได้งั้นข้อนี้ตอบตัวเลือกที่ ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งครับ
โอเคนะ
ครับ
แล้วพี่มั่นใจว่าเรื่องความร้อนออกแน่ๆปีนี้ออกแน่ๆให้เหยียบหน้าเลยถ้าไม่ออก จริง
ห้ามไม่ออกนะ
ท้าไม่ไม่ออกให้เหยียบหน้าพี่ปันเลยเนี่ยเอาปากค่อยๆนะเหยียบไปเลย
เอาห้ามเอ่ยชื่อไม่ใช่เหรอ
เออเออเออโอเคโอเค นั่นแหละออกฟันธงมันจะไม่ออกได้ไง
ครับ
นะจำไว้ เฮ้ย โอเคไหม
โอเคครับอาจารย์
พี่ปันโดนเหยียบหน้าแน่